สวัสดีครับเสียเสียเสียค่าปรับเลยไหม
เสียสองร้อยครับ
ฮะ
ผมมีทอแคท
มีบ่มีทอแคท
แมนครับยอมรับครับ
ยอมรับ
ครับผมแมนบ่ครับ
เสียค่าปรับอยู่นี่เลยบ่
แมนครับ
คือบ่ไปจ่ายตามมันเนี่ย
เจ้าบ่เขียนให้เนาะ
ฮะ
บ่บ่จักแล้วครับเพิ่นไหนไปเสียครับ
เขาเขาเสีย เขาเขียนใบสั่งให้จะบ่
บ่ครับมีเสียครับ
เอาคือเขาไปปรับเป็นพี่นายเขาต้องออกใบสั่งให้ด้วย
ครับไปทำเลยครับผมก็บ่รู้กันนะเนาะ
เอา เก็บอยู่นี่เลยบ่
แมนครับใจเมื่อกี้ครับ
เออบ่มีทอแคทเขาก็รู้ว่าบ่มีทอแคท
นั่นน่ะเขากำลังเขาจะเปิดเปิดเบิ่งครับ
อ๋อ
แต่กำลังปรับเลยครับ
โอ้ ตาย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  อ๋อตำรวจทางหลวงมาเป็นเจ้าพนักงานจราจรละบัดนี้ เอาปรับปรับตรงนี้เลยไหม ครับผู้กอง ปรับตรงนี้เลยป่ะครับ
ไม่ได้ปรับครับ
เอาตะกี้นี่น่ะน้องเขาบอกว่าเสียไปเสียตังค์ตรงนี้เลย
คนไหน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนนั้นน่ะที่ปรับท่อแคทเข้าไปอ่ะ
อ่าไปเรียกเข้ามาเลยเรียกเข้ามา
ฮะ
ไปเรียกเข้ามา
เออ
เขายังไงเนี่ย
ไม่ใช่คือ
ผม เขาปรับคือผมให้เขาไปสแกน
อ่า
แล้วทีนี้เขาไม่มีสแกนเมื่อกี้
แล้วแล้วแล้วได้ออกใบสั่งให้เขาป่ะ
ออกไปสั่งครับ
เออ แล้วเขาที่เดี๋ยวถามก่อนน้องน้องน้อง ไอ้ดู มานี่ก่อนมานี่ก่อน มานี่ก่อน <laughs> ไอ้ที่บอกว่าเสียค่าปรับอยู่นี่สรุปสรุปแล้วได้เสียหรือไม่ได้เสีย ฮะ เสียเงินตรงนี้เลยบ่เอาตำรวจเขาบอกว่าเขาบ่ได้เสีย เดี๋ยวมานี่บ้างมานี่ เอายืนยันมึงว่าเจ้าเสีย เพราะว่า
สองร้อยนี่เงินแบงค์ร้อยทอนมาสองร้อยนี่สามร้อยนี่
ฮะ ใส่อันอันบ่แม่นตำรวจเขาว่าเจ้าบ่ได้เสีย
เอา
ไป ย่างไปน้ำข่อยมาเร็วๆมายืนยัน เออคันเสียก็ตำรวจยังไงเด็กนี่ว่าบ่ได้เสีย ถ่ายผมใช่ป่ะ
ผมก็ถ่ายผมน่ะ
ไม่ใช่โดนมีรูปผมป่ะ
ไม่มี
ไม่ได้ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ใช่มัน
ไม่
ไม่ใช่
เป็นเจ้าพนักงานหรือเปล่า
คือไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
พี่ขออนุญาต
นะผลักอกผมนะผลักอกก่อนนะ
ในพื้นที่ผม
คุณเริ่มต้นผลักอกผมก่อนนะ
พี่เลย
คุณเสียมารยาทนะ เอ้าเห็นไหมเห็นไหมเห็นผลักไหม
ผมผลักที่ไหน
ตะกี้นี่ไง
ผมผลักที่ไหนครับอ้าวพี่เป็นเจ้าพนักงาน
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวตรงไหนอ่ะ
เออเป็นประชาชนเนี่ยฮะ
ประชาชนพี่มีสิทธิ์
ไม่เดี๋ยวผมไปถามเขา
ถามเรื่อง
เลื่อนเลื่อน
ผมไม่ได้
ใจเย็นๆใจเย็น
ผมไม่ได้
ต้องสุภาพเรียบร้อยครับต้องสุภาพเรียบร้อย
ประชาชนเหมือนกับคุยกันปกตินี่
เออนั่นแหละคุณไม่คุณผลักอกผมอะไรเงี้ย
ตรงไหนอ่ะ
อ่าเห็นไหม
ถามว่าเอ้าผมไม่ได้พาก็ผมมาถามพี่นี่ไง
มัน เออนี่ไงมันไม่แฟร์เป็นตำรวจแล้วมันเป็นไม่แฟร์อย่างนี้ตรงเนี้ย
ไม่เป็นตำรวจเป็นไม่แฟร์ตรงไหนพี่
เออ
อ้าวอ้าวพี่ถามอะไรพี่สน
ผลักเห็นเห็นบอกว่าไม่ได้ผลัก
อ้าว
อ่ะเอาเอาเรียกเจ้าตัวเขามาถาม
อ่ะ มา มานี่มา
มา มามาถาม
เดี๋ยวบอกบอกลูกน้องด้วยใจใจเย็นๆให้เขาใจเย็นๆนะครับ
อ่ะมา
ต้องสุภาพเรียบร้อยนะพี่นะ
ผมสุภาพเรียบร้อยผมพูดกับพี่ดีทุกคำ
ไม่ตะกี้นี่เอาว่าถ้าคุณไม่ได้ผลักหมามั่งผลัก
อ่ะ
นะครับผมไม่ได้ว่าคุณนะ
มีประมาทนะครับ
ก็ผมคุณบอกว่าไม่ได้ผลักไงแล้วผมไม่ได้ว่าใคร
ก็ผมไม่ได้พังไง โอเค
เออ
อ่ะ
ถ้าถ้าคุณผลักก็ว่าผมถึงจะว่าคุณว่าหมิ่นประมาทได้แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่ได้ผลักผมบอกว่าผมโดนผลักนะหมามันผลัก
โอเค โอเค
เออก็เท่านั้นอ่ะ
ไม่เป็นไรต่างคนต่างบันทึก
เออ
เดี๋ยวค่อยเจอกัน
ได้
โอเค
มันจะมีปัญหาอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เออ
อ่ะพี่ผมขายถามก่อนเดี๋ยวผมจะจำนั่นให้
เออ มามามาน้องมา
ครับ
น้องมานี่ดิ
ครับ
จ่ายตังค์ให้ใครจ่ายตังค์ให้ใคร
ก็จ่ายอยู่นี่แหละครับ
เมื่อกี้ ผมเป็นคนออกไปสั่งเราไหมไม่ได้ออกนะน้องเขาออกไปสั่งใช่ไหม
ครับ
น้องก็บอกว่าให้พี่ไปสแกนใช่ไหม
ครับ
เออแล้วพี่บอกว่ายังไง
อืม
จ่ายเป็นเงินสด
เออพี่บอกว่าพี่ไม่มีตังค์ไอ้ไม่ไม่มีตังค์ในแอปสแกนพี่แอปสแกนพี่มันพังใช่ไหมเออให้ผมช่วยรบกวนให้ผมสแกนให้ใช่ไหม
ไม่สแกนไม่ได้ ถูกต้องครับ
อืม
อ๋อแต่จ่ายไปเมื่อกี้สองร้อยใช่ไหมครับ
เออ ใช่
โอ้
อ่า
ถูกต้องครับ
ต้องต้องถามก่อนว่าสาเหตุมันเพราะอะไร
ก็นี่ไงก็นี่ไงว่าใบใบสั่งนี่ถ้าออกเป็นใบสั่งเขาไปปรับที่ไหนก็ได้
ผมไม่ได้บังคับให้เขาสแกนผมไม่ได้เป็นคนออกไปสั่งให้เขาด้วยซ้ำเขาไม่มีแอปไอแอป
ผมไม่มีแอปสแกนครับ
แอปเขาเสีย
เออเพราะนั้นเขาจะไปจ่ายที่พนักงานสอบสวนที่ไหนก็ได้ครับ
ผมให้เขาไปจ่ายแล้ว
เออ
ผมให้เขาไปจ่ายแล้วผมไม่ได้ออกไปสั่งเขาด้วยน้องเขาเป็นคนออกเขาคุยกับกันสองคนโน่นแล้วเขาย้อนกลับมาหาผมนี่
จะ เออแล้วเราก็เลย
ถามน้องเขาดู
เราก็เลยจ่ายเงินสดให้เขา
ครับ
แล้วให้เขาเป็นคนสแกนเข้าไปในระบบให้
น่าใช่ครับ
เออ แล้วเราเราถามว่าการตั้งด่านนี่เราเก็บเงินสดตรงด่านได้เลยไหม
ไม่ได้เก็บผมไม่ได้เก็บทุกเคสผมก็ไม่ได้เก็บ
อืม
อันนี้คือเขาไม่มีจริงๆ
อืม
เขาขอให้ช่วยทำให้
เออนี่ถูกต้อง
อืม
ใช่ไหม
ครับจ่ายไปครับ
เออ
เออก็ถือว่าถือว่าจ่ายตรงนี้
ครับ
อ่าแต่แต่เอาแอปของเขาเป็นคนจ่าย
ก็ได้ใช่ครับ
อ่าโอเค
โอเคครับ
แล้วมันก็มัน
มีเคสเดียวเนี่ยตั้งแต่เช้ามาเนี่ย
มัน มันก็เท่านั้นพี่มันไม่ได้ไม่เป็นต้องมีอารมณ์คือถ้าถ้าตอบกันแบบตรงไปตรง
มาเจอเคสเดียวพอดี
ครับผมอันนี้คือผมรับเลยตรงไปตรงมาเลยว่า
มา อ่า
อ่าแล้วก็ถามข้อที่จริงจากน้องเขาด้วยว่าเป็นยังไงนะ
อ่าคือผมไม่รู้หรอกว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงพี่ก็ต้องเข้าใจในเมื่อว่าเขาบอกว่าเขาจ่ายตรงนี้ ก็แค่สงสัยว่าเฮ้ยทำไมต้องจ่ายตรงนี้อ่ะ
ครับผม ไม่มีการบังคับจ่ายเลยครับคือเขาเขารับใบสั่งไปเรียบร้อยแล้วแหละเขาเขาอยากจะ
อ่า
เขาอยากจะชำระจริงๆแต่เขาชำระเองไม่ได้จริงๆนะครับ
อ่าอ่า แล้วผมถามท่านนี้ว่ากรณีที่ผู้กองมาตั้งด่านเนี่ย ซึ่งตำรวจทางหลวงเนี่ยหน้าที่หลักนำขบวน
ครับ
นะครับแต่เรามาตั้งด่านอย่างเงี้ยได้รับมอบหมายการเป็นเจ้าพนักงานจราจรที่ที่มาหยุดรถด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เออแล้วทีนี้ถ้าสมมติว่าผมจะขอดูคำสั่งที่มันมันชอบด้วยกฎหมายว่าผู้บังคับบัญชาได้สั่งอย่างนี้จริง อันนี้จะดูได้ไหม
ดูได้นี่ครับ
ดูนี่นะครับนี่ครับ
อันนี้คือคำคำสั่งตั้งจุดตรวจ
พี่พี่ถ่ายนะครับสแกนด้วย
เดี๋ยวใจใจเย็นใจเย็นพอดีเขา
พี่พี่พี่สแกนแล้วให้ความคิดเห็นผมด้วย
อ่ะ เออ อ่ะ เอาโอเคไป
ครับผม
นะ